สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ วันนี้เราจะมา ทำการแสดงอะไรเอ่ย ไหน
เรียนพละครับ
วันนี้มา
เรียน
เรียนวิชาพละนะคะแม่ๆค่ะสำหรับสาวน้อยของเรานะคะ
ไป
วิชาพละวันนี้ก็คือนี่เลย
ลูกดอกหลวงพ่อโป่ง
ปาลูกดอกหลบลูกโป่งว่างั้น <laughs> ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ไป ไป
มาดูนักเรียนของเรานะคะ ในเช้านี้นะคะ
ไป ดู
พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะไปกันได้เลย
วัน
มาดูความแม่นยำเฮ้ย
เนี่ย เฮ็ดยังอ่ะอ้าว
<laughs> นี่อะไรนี่
ดู
เอาจะปาลูกโป่งหรือไง <laughs> โอ้ยเนาะ ก่อนจะเรียนก็มีความฮานะคะก่อนจะเรียนมีความฮามาฝาก <laughs> มีนักเรียนสับสน
ลงคาถากันครับ อะ เขาไม่ได้ครับผมครับเขา ออกกำลังกายมือครับไป
โอ้ บริหารมือก่อนโอ้
ก่อนจะปาครับไป
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอด
ว่อมกันครับว่อมว่อมว่อม
บอมบอมนะคะบอม
เช็คดู
บอมมือนะคะบอมมือโอ้สุดยอดเลยนักเรียนเราวันนี้
เดี๋ยววิชาใหม่มาบัวสูงบัว
โอ้ย
หมุน
ไหนไหน
หมุน
ไหน ไหน เอ้ย
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากโอ้เก่งมากพ่อเขาว่าเก่งมากเก่งมาก
เก่งจังเลย
เออเก่งจังเลยโอ้
โอ ยปลาลูกดอกลูกโป่ง
้ นี่อะหลบจริงๆ
ไป วนสูงวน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 
อ่ะ มาดูวิชาพละนะคะปาลูกดอกหลบลูกโป่งจ้าเป็นไงเป็นไง
สูงเลย อะ
อ่ะ
โอ้ยมันติดตัดมันโปรตีนจากความเลย
โอ้ย โอ้ยหลบจริงหลบจริงค่ะแม่แม่หลบจริงเลยนะคะ
วนสูงมาเก็บมาสูง
เป็นไดเนาะเป็นไดเนาะอ่ะอ่ะ อ่ะโชว์ใหม่โชว์ใหม่ อ่ะไป
วัน
หนึ่ง
วัน
สอง
วัน
ไป โอ้
ไป
โดนแต่ไม่แตก
ลูกโป่งจะไม่เหนียวจังเลย รู้ไหม
ลูกโป่งทำไมเหนียวจังเลยใช่ไหมลูก
หมุนหมุน
อ่ะบริหารมือใหม่บริหารมือใหม่หน่อยสิ
เนี่ย เย็บ หมุน
อ่ะออกกำลังกายมือหน่อย
เนี่ย เย็บ
<laughs> ยังอ่ะ ไปกันเลยจ้ะ
วัน
นี่มีความฮานะคะในคลิปนี้
สูง
โอ้เกือบไปแล้วเกือบโดนเกือบโดน
ถอย ถอยไปมันใกล้แล้วมันฟาดตายถอย
<laughs>
รุน
เอาขยับถอยมาอีกนิดนึงถ้าไปใกล้เกินก็ จะไปแรงนะคะจะไปแรง
เอา
นักเรียนพร้อมแล้วจ้าโอ้ยมีแห้งบ่นอนนักเรียนนี่นั่นเห็นบ่ถอยมากก็คือเก่า
เยี่ยม
<laughs> วันนี้มาโชว์ความฮานะคะแม่ๆวันนี้มาโชว์ความฮา ความแม่นยำไม่มีเอาความฮามาก่อนน้องอรทัยกล่าวไว้นะคะ <laughs> ความแม่นยำไม่มีนะจ๊ะเอาความฮามาก่อนค่ะแม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เข้าเรียนวิชาพละนะคะ วันแรก เอาความฮามาก่อนค่ะแม่ๆ เอาความฮามาก่อนนะจ๊ะ ความแม่นยำไว้ที่หลัง
ไปเก็บถุงมือ
<laughs> จริงๆด้วยแหละนี่ ความแม่นยำไว้ที่หลังจริงๆด้วย เอาไปค่ะลุ้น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  เป็นกำลังใจให้น้องอรทัยกันนะคะแม่ๆค่ะเด็กหญิงอรทัยนะคะเนี่ย เข้าโรงเรียน วิชาภาระนะคะวันนี้ วิชาภาระจ้า
หลอกที่มัน
มาดูดอกสิเบิร์ละเบิร์ได้บ่เดียว
เก็บก็ลูก
<laughs> เอาไปจังไหน โอ้ย เย่เย่
เดี๋ยวหน่อยมาด้วย
หนูทำได้แล้ว วิชานี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิชานี้หนูเริ่มมาแล้วค่ะแม่ๆค่ะเฮ้ย มีแรงแล้วมีแรงแล้ว <laughs> เก่งมากเลยจ้า ตบมือให้รัวๆเลยนะคะไป อ่ะสู้ต่อสู้ต่อนะคะอ่ะ สมาธิสมาธิ อยู่เกือบไป เกือบไปเกือบไปนะคะแม่ๆอ่ะ ในที่สุดสาวน้อยก็ทำได้แล้วนะคะผ่านไปแล้วหนึ่งลูกนะคะสำหรับวิชาพละของน้องไทยของเรานะคะตอนนี้น้องไทยก็เรียนได้สำเร็จแล้วนะคะหนึ่งลูกจ้า ไปกันเลยค่ะ <laughs> อ่ะเอาให้รัวๆไปเลยลูก อ่ะรัวๆอุ้ย
แห้งกว่านี้บ่ได้
ยังไม่ถึงลูกยังไม่ถึงเอารัวๆไปเลย เอารัวๆไปเลยจ้า โอ้โอ้ยังนะคะยัง
เพิ่ม
<laughs> อ่ะ นี่นะคะ นี่
เพิ่ม
มาดูกันมาดูกัน โอ
เฮ็ดมา
้ เอา จะสำเร็จไหม จะได้กี่ลูกวันนี้ วิชาพละปาลูกดอกหลบลูกโป่งวันนี้น้องไทยจะเรียนนะคะ ได้เท่าไหร่ดี นี่อาจารย์เริ่มแบบว่า มาดูอาจารย์ อาจารย์เริ่มจะ อันนี้แล้วนะคะ กับสาวน้อยของเรานะคะแม่ๆนี่เอา วันทูที่ โอ้ <laughs> สุดยอด สุดยอดความแม่นยำ <laughs> ความแม่นยำเยอะมากเลยนะคะแม่ๆความแม่นยำเยอะมากเลยเอาไป ไปยังอีก ทำไมลูกโป่งเหนียวแท้นี่ ลูกโป่งทำไมเหนียวจังเลยไปกันต่อเลยจ้า ทุกคนมาเชียร์มาเชียร์ โอ้ เย่เย่ นี่เอาแบบนี้นะลูกเอาแบบนี้เลย เอาแบบนี้มือ10 ดอกโดนดูลูกเดียวว่างั้น อาจารย์บอกว่า คุณครูบอกว่า10 ดอกโดนแค่ลูกเดียวไป จัดไปรัวๆกันเลยนะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเก่งแล้วลูก สาวน้อยเริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้วนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยังลูกยัง ของเชียร์มาเต็ม <laughs> ของเชียร์มาเต็ม <laughs> เต็มอะไรเต็มขอบสนามบอกค่ะแม่ อ่ะไป โอ้ยยังลูกยัง ด้านล่างเป็นแผงเลย ด้านล่างเหลือแผงเลยเต็มแผงเลย
เอามันแตกมัน
เอาติดกันเลยลูกด้านล่าง เรียงกันเลยลูกโอ้ว้าว โอ้ <laughs> ยา ก็โอ้ ไอ้ลุ้นลุ้นไอ้ พี่หลอก ลูกดอกจะหมดแล้วจะสำเร็จไหม ในรอบนี้ แตกไปแล้วทุกคน โอ้โหสุดยอดสุดยอดนักเรียนเรา อ่ะไป ใกล้แล้วลูกดอกใกล้หมดแล้วโอ้ย กันต่อนะคะ วัน โอ้ย โย่ เย่เอาสี่ลูกสุดท้ายแล้ว ดูค่ะแม่ลูกดอกเหลือกี่ดอกเนาะนี่ เอา กับลูกโป่งอีกสี่ลูก จะสำเร็จไหมเฮ้ย
มัดมือเลย
งานนี้จะทำยังไง ถ้าไม่สำเร็จ นักเรียนเจ้าจะทำยังไง ทำไม่หมดนะคะทำไม่หมด สอบวิชาพละนี่ความแม่นยำมาสอบความแม่นยำนะคะ ไป โป๊ะ <laughs> โป๊ะ <laughs>
ป้าไปแห้งมาเลย เอ๊ะข้างบ้าน
ไป โอ้ ความแม่นยำอยู่ตรงใดเนาะแม่ๆค่ะบัดนี้เอา
อะ
ส่งกำลังใจให้สาวน้อยกันได้เยอะเลยนะคะในคลิปนี้นะคะ ไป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 
วัน
เป็นกำลังใจให้สุดขีดเลยลูก
อะ
เอาจะหมดหรือไม่หมดจะสอบได้ไหม
ไป1 คะแนน
จะผ่านไหมจะได้กี่คะแนนดีเนาะใน
เดียว อะ
วิชาพละนะคะอุ้ยไม่หมด
ยังไม่
3 ลูกแล้วเหลือ3 ลูกแล้วทุกคนเหลือ3
เห็นไป
ลูกแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยจ้า ยังนะมาดูน้องอไทยว่าจะ วันนี้วิชาพละนะคะน้องอไทยจะได้กี่คะแนนนะคะจากคุณครูไปนะคะสำหรับวิชาพละในวันนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมารอรับชมกันต่อเลยนะคะ ยังนะ ยังแรงเบาแรง เยอะนะคะ ว้าวว้าวเสียงอะไรลูก เรียนขี้เกียจก่อน เรียนขี้เกียจก่อน อ่ะปลดปล่อยออกให้พอ จะได้มีแรงอ่ะปลดปล่อยออกลูกปลดปล่อยออก
แห้งบนสูงบน
มาดูระยะไกล ระยะไกลของสาวน้อยอ้ยโย ระยะไกลโดนนะคะแม่ๆระยะไกลนี่โดนนะคะ แม่นยำมากนะคะในระยะไกลนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะเอาระยะไกลอีกแล้วนะคะอุ้ย
ป้าแห้งป้าแห้งบน
ยังนะคะ ยังไม่ถึง
อะ
ไป
อะ
ยาวไปเลยโย่ ไปแล้วเกือบโดนนะคะเกือบโดน2 ลูกนะคะอ่ะลูกโป่งเหลือแค่2 ลูกนะคะแม่ๆอ่ะมาลุ้นกันต่อนะคะยังเลย นักเรียนของเราวันนี้จะเก่งแค่ไหนนะคะจะได้กี่คะแนนนะคะจากคุณครูนะคะ ไปกันเลยค่ะมาลุ้นมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิป ไปลุ้นกันต่อ <laughs> ยังไม่สำเร็จนะยังไม่สำเร็จ
ลูกดอกหมดไปแล้ว100 ลูกนะครับ
ลูกดอกหมดไปแล้ว100 ลูกคุณครูบอกนะคะ แต่น้องอไทยทำลูกโป่งแตกไปแค่6 ลูกนะคะ กับลูกดอก100 ลูกโอ้โหสุดยอดใกล้เคียงกันมาก <laughs> ระยะไกลนะคะระยะไกลอีกรอบนะคะ ระยะไกลอีกรอบ ไม่ถึง ไป ยัง ไป บึ๊บโอ้ อันนี้คือระยะไกลนะคะทุกคน
เอาอย่าหลอกไหม
นี่ระยะไกล
หลอกเจ้าของเองเอา
ระยะไกลของน้องอไทย ฮึบนี่มีหลอกตัวเองเอาไปลูกไป
ว่าอย่าหลอก
อ่ะจังหวะมาดีๆ อ่ะตรงนี้ก็มี
ฮะ
แบบโอ้ยังนะคะยัง โอ้ยังนะคะยังโอ้ยสองลูกอีกแล้วค่ะนี่ จากชั่วโมงเนาะสองลูกนี่ ไปจวดไปเลย โอ้ อ้าวจวด ยังอีก ยังนะคะยังเอา หนึ่งสอง one two three โอ้ไกลไป มา จะได้คะแนนจากคุณครูหรือเปล่า เอาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยกันนะ มาบุบิดบุบิด น้องอไทยบอกเหลือสองลูกทำไมมันยากเย็นอย่างนี้คะคุณครู ทำไมยากเย็นจังเลยคะสองลูกโอ้
สวัสดีค่ะก่อน
อะวิชาพละไม่ให้ผ่านนะคะ โอ้ สงสารนักเรียนจังเลยคุณครูไม่ให้ผ่านคุณครูบอก ไม่ให้ผ่านไม่ให้หนูผ่านแล้วลูก โอ้ยหนูต้องฝึกใหม่แล้ว
ไป หนึ่งแต้ม
หนึ่งเป็นหนึ่งแต้มอ๋อ
หนึ่งคะแนน
คุณครูให้ไปหนึ่งคะแนน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน <laughs> อ๋อสงสารเด็กน้อยจังเลยนี่ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านเราไม่ผ่านไปซ้อมมาใหม่นะ
พรุ่งนี้มาแก้มือใหม่นะลูกนะ คุณครูบอกว่าไม่ผ่านนะคะวันนี้
ไม่ผ่านครับ ให้ทำงานตาจะหลับอย่างเดียว
ต่อไปเรียนวิชาอะไรต่อเนาะ
วิชาภาษาไทย
ต่อไปภาษาไทยนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวรอรับชมกันได้ต่อเลย มาต่อกันที่วิชาภาษาไทยนะคะ เด็กหญิงอรไทยนักเรียน
ไปกันต่อเลยนะครับ
ไปกันต่อเลยนะคะ
วิชาภาษาไทยครับ
คุณครู
ภาษาอีสานวันละคำ
พาวิชาพละคุณครูให้นะคะเด็กหญิงอรไทยไปแค่1คะแนนนะคะทุกคน
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
บ่ผ่าน <laughs> บ่ผ่าน <laughs> น้องอรไทยโอ้จะได้เรียนชั้นในเขาบ่นี้ ไม่ใช่จะตกอยู่ชั้นเดิมบ่ลูกโอ้ยเนาะ
จะได้ มาดูภาษาไทยครับ
ไปกันต่อเลยกับวิชาภาษาไทยนะคะ
ไป จะได้เรียนซ้ำชั้นเรียนบ่ได้ครับ
จะได้อยู่ชั้นเดิมหรือจะไปต่อนะคะมารับชมกันได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้
เดินสูง
เด็กหญิงอรไทยกันด้วย
กอไก่กอไก่นะ
ไป
กอไก่กอไก่เขียนกอไก่
ไหน ไหน กอไก่คุณครูว่ากอไก่ลูก
กอไก่เอ้า
หูบนอกอไก่นี่เนาะ
ลุง ขอไก่ขอไก่
แม่ดู กอไก่ลูกกอไก่ยังไง กอไก่ยังไงลูก
พระ
เอาอันนี้อะไรนี่
ขอถุงตัวนี้โอ้ยขอไก่ยังไงสิเนาะ
โอ้ ยเอาแล้วทุกคน
จะได้เรียนซ้ำชั้นเรียน
คุณครูบอกว่าให้เขียนกอไก่จะไปถอถุงนะคะโอ้ย
บนถุง ขอไก่ขอไก่มีหัวด้วยครับ
โอ้ย อะไรเนี่ยกอไก่สไตล์น้องออไทยบ่
ขอไข่ขอไข่ขอไข่ก่อนขอไข่
อ่ะขอไข่ขอไข่เออเอา
เอาเขียน
โอ้ย
เอาเขียนเขียนดีๆเขียน
โอ้ ย นักเรียนข่อยไปแล้วบ่นี้ เอาขอไข่ลูกลูกขอไข่ไหนนักเรียนขอไข่ยังไงลูกขอไข่ยังไง
เอา
โอ้ยขอไข่จะเป็นขอไข่อีกไหมเนาะนี่ กอไก่ก็เป็นอะไร โอ้
โอ้มันงอกแงกงอกแงกแงกขอไข่ให้ยัง
อะไร ขอไข่อะไรเนี่ย
คือย่อยักษ์
โอ้ย
มา
อันนี้คืออะไร
อันกระดานมันจะลื่นหน่อยนะครับ
ขอ
เลยทำให้เขียนไม่ถนัดครับ เอาขอขวดขอขวด
ไม่น้องออไทยบอกว่าวันนี้คุณครูขาหนูขอมาในความฮามากกว่าได้ไหม
บน สูง
วันแรกที่หนูเข้าโรงเรียนเอาความฮามาก่อนนะคะ
เอาขอไข่ขอไข่นะขอไข่
อ่ะ ขอขวด
ขอขวดขอขวดลืมไปนะ
เอาด่านเห็นไหมคุณครู <laughs> คุณครูก็เพี้ยนนะคะเออคุณครูก็เพี้ยน
เอา
โอ้เอาไป ขอขวดลูกขอขวด
ขอขวดของพ่อนะ
เออขอขวดของพ่อ
เอา
โอ้
เขียนเขียนขอขวดขอขวดเอา
ย นี่นักเรียนมาในความฮามากกว่านะคะทุกคน
เนี่ย พระเหมือนชอช้างเลยป่ะนี่
โอ้ยเหมือนโซโซ่เลย <laughs> โอ้ นักเรียนอีหยังโน่เดียวนี้
ได้ของเรียนเสมอแล้วครับนี่ ภาคเช้าภาคบ่าย
โอ้สุดยอดเลยนักเรียน
ภาคเย็นนะครับ เอา ขอไข่ขอไข่
ไว้กอไก่อะไรนะกอไก่ก็เป็นถอถุงขอไข่ก็เป็นอะไร อ่า
ยอยักษ์
ยอยักษ์บ่ ขอขวดเป็นซอโซ่เฉยเลย
ขอไข่ขอขวด เอาขอควายขอควายนะ
คอควายเออคอควายอะ
ขอควายนะขอควาย เอา
โอ้ยนักเรียนข่อยไหม
ขอควายขอควายว่าแม่นงองูเลย
คอควาย เฮ้ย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 
ปะ
คอควายนี่
เหมือนดอเด็กเลย
เหมือนดอเด็ก <laughs> ตกลงจะผ่านไหมเนาะนี่
วิชานี้ก็
ต้องไปเรียนมาใหม่แล้วนี่
งองูมาบนทุ่ง
ต้องไปทำการบ้านเยอะเลยนะลูก
บน
ทำการบ้านเยอะเลยโอ้แล้ว อ่ะ ตามคุณครูบอกเลยนะคะเขียนตามคำบอกนะคะวิชาภาษาไทยเอ้า โอ้โหเอานี่บอกงองู
พระ โอ้ยยังงององูขึ้น อันนี้งองูจริงๆนะครับอันนี้หัวงู
งองู เออ
มานี่ก็เป็นหางนะครับ
เข้าไปหางโอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่ะไปกันเลย เอาลงชื่อนะคะ คัดลาย
พระ
คัดไทยนะคะ เสร็จแล้วก็ จะเขียนชื่อนะคะ ลงให้คุณครูดูนะคะว่า แผ่นผลงานนี้ใบงานนี้เป็นของ
หัวสูง
เด็กหญิงอรทัยนะคะเนี่ยเด็กหญิงอรทัยก็จะเขียนชื่อนะคะ ลงให้คุณครูได้ทราบด้วยว่า
เรียนพิเศษมาเรียนพิเศษเอา
ใบงาน นี้ เป็นของ
แขน
เด็กหญิงอรทัยนะคะไปกันเลยค่ะ
เอา เอา
ลงชื่อตัวเองแล้วนะคะ นักเรียนพอทำงานเสร็จก็ต้องมีลงชื่อนะคะ
พระ เอา
ให้คุณครูได้รู้นะคะ ว่าเป็นผลใบงานของใครนะคะ
ไป
ตอนนี้น้องอรทัยก็ ลงชื่อตัวเองให้คุณครูได้ รู้แล้วนะคะ ว่าเป็น ใบงานของเด็กหญิงอรทัยนะคะไป โอ้โห
เอา
วิชานี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่คะแนนจากคุณครูอีกนะคะ
เรียน
ไม่ใช่จะเรียนซ้ำๆอีกหรอบอนี่ ไป เฮ้ย ไหนลายเซ็นชื่อสวยแค่ไหนนะคะ
พระ พระ
ไปกันต่อนะคะ จะเสร็จย่อยักษ์ย่อยักษ์ลูกย่อยักษ์
ย่อยักย่อยัก ดู
อึ๊บอู้ ย่อยักษ์ตัวใหญ่ขึ้นสมกับตัวยักษ์อีหลีเนาะนี่เนาะ เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
ไหนคุณครูให้กี่คะแนนดีคะ
เห็นไหม ให้คะแนนเดียวเหมือนเดิม
คุณครู คะแนนเดียวเหมือนเดิม1 คะแนนเหมือนเดิมไม่ผ่านอีกแล้วอ๋อหนูต้องไปทำการบ้านให้มากกว่านี้นะคะ
บ่ผ่านเรียบร้อย ครับครับ
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะที่ให้หนูผ่านไป1คะแนนนะคะสำหรับวิชา ภาษาไทยแล้วก็วิชาพละนะคะอู้ดีใจบลูกได้คะแนนเดียว <laughs> อ่ะไปนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ๆค่ะก็เป็นคลิปยาวๆกันไปเลยเนาะแม่ๆค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็พาแม่ๆนะคะ มาดูนะคะ มาชม เด็กหญิงอรทัยนะคะ เข้าโรงเรียนนะคะ กับวิชาพละแล้วก็วิชาภาษาไทยนะคะแม่ๆพ่อๆค่ะ เราก็จะลงคลิปกันยาวๆไปเลยนะคะ ประมาณ 20 นาทีเนาะแม่ๆค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอนักเรียนสุดสวยนะคะ ได้ใหม่นะคะ ใน วันต่อไปนะคะแม่ๆค่ะว่าฝีมือจะพัฒนาขึ้นแค่ไหนนะคะ จะได้คะแนนเพิ่มหรือว่าจะอยู่ชั้นหรือว่าจะเลื่อนชั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ ครับ